ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่ห้า จ้วงหน้าจ้วงหลัง ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ควงหนึ่งควงสองก้าวซ้ายเดินตรงกระบี่ทัดหู ย่อชิดยกซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา โน้มตัวไปด้านหน้า ย่อชิดยกขวา ลำข้าง จีบอก วางเท้าขวาด้านหน้ากลับหลังหันทางซ้ายกระบี่ทัดหู โน้มตัวไปด้านหน้า ย่อชิดยกซ้าย ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังจ้วงกระบี่โน้มตัวไปด้านหน้า ย่อชิดยกขวา ลำข้าง จีบอก วางเท้าขวาลงด้านหน้ากลับหลังหันทางซ้ายกระบี่ทัดหู โน้มตัวไปด้านหน้า ย่อชิดยกซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ย่อชิดยกขวา ลำข้าง จีบอก
ควงกระบี่ คุมลำ เตรียม